สวัสดีครับพงษ์ลูกชิ้นปลา Channel นะครับ วันนี้มาดูกันว่าเรามีลูกชิ้นอะไรบ้าง มีสินค้าอะไรบ้างนะครับ วันนี้ไม่ได้ถ่ายตอนทอดลูกชิ้นให้ดูนะครับ พอดียุ่งๆก็เลยไม่ได้ถ่ายครับ ก็เลยมาถ่ายตอนที่ทอดเสร็จแล้วนะครับ มาดูกันครับ อันนี้จะมาดูนี่ลูกชิ้นกรอบนะครับ ปลาแบบกรอบ ปลาแบบนุ่มครับ เกี๊ยวซ่าหมู เกี๊ยวปลานะครับ น้ำจิ้มครับ ครับวันนี้เราทอดไม่เยอะนะครับ วันนี้ เพราะว่าวันนี้ลูกค้าน้อยดูบรรยากาศตลาดครับ บรรยากาศตลาด คนยังไม่เดินเลยนะครับ คนยังน้อยอยู่นะครับ อันนี้ร้านเราครับ ข้างๆก็หยุดหมดเลยครับ ร้านขนมจีบ ร้านขนมจีบ ร้านปลาหมึกก็หยุดครับ ทอดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ลูกชิ้นแบบปลากรอบนะครับ อันนี้ลูกชิ้นแบบปลานุ่มนะครับ ลับบี้ เนื้อปลาล้วนๆครับ อันนี้เกี๊ยวซ่าหมู เกี๊ยวปลานะครับ อันนี้น้ำจิ้มครับ มีน้ำจิ้มเผ็ดกับน้ำจิ้มไม่เผ็ด สั่งได้ครับ เทสดีไง อันนี้หน้าร้านนะครับ ชิ้นปลากรอบ ชิ้นปลานุ่ม เกี๊ยวซ่าหมู เกี๊ยวปลานะครับ น้ำจิ้มครับ ผมก็จะนั่งขายไปเรื่อยๆนะครับ รอลูกค้า เดี๋ยวเย็นๆลูกค้าก็จะมา อะไรนะ ไปไหนไม่มาขายของอ่ะ ก็จะนั่งรอลูกค้าครับ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รอลูกค้าอย่างเดียวครับ ฝากกดติดตามพ่อค้าหน่อยนะครับ พ่อค้าลูกชิ้นจังครับ ลูกชิ้นปลา Channel นะครับ พงษ์ลูกชิ้นปลา Channel นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ